ว้าว ตื่นแล้วครับคุณเลอ เลอ ตื่นแล้วล่ะครับ อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
做一个大房子。
อ๋อ ต่อบ้านใช่ไหมครับ
是。
ใช่ครับ
你好，做个大房子。
你要装个大房子呀。
是，一起做个大房子啊。
เดี๋ยวแม่ไปหาเพิ่มโอเคไหมครับ
不会。
โอเคเนาะ แม่หามาได้อีกแค่นี้เอง เพราะว่าหาไม่เจอแล้วครับลูก
快，拿着。
ให้แม่มานั่งตรงนั้นเหรอ โอเค
坐吧，坐。
นั่งด้วยนะ ให้แม่ทำอะไรครับ
他做一个大房子。
เอาต่อยังไงต่อให้ดูหน่อยเลย
不走，
จากคลิปก่อนนะเราบอกว่า
跟手好。
คนไทยชอบกินน้ำปั่นนะคะ ไม่ว่าจะอากาศหนาวแค่ไหนก็ ชอบกินน้ำปั่นไม่รู้เป็นอะไร ล่าสุด <laughs> เป็นหวัดละ
我好，好吧，
เป็นหวัดเรียบร้อย อ่ะหนึ่ง
这是你的
เพราะว่าติดมาจากสามี
胸部，
แล้วก็สองกินน้ำเย็นด้วยวันนั้น
你说你的小，
น้ำปั่น กลับมาอีกวันก็คือเป็นหวัดเลย เรียบร้อย ตามระเบียบ
看，胸部。
อย่าหาทำนะทุกคน อย่าหาทำเด้อ กินน้ำร้อนหน้าหนาวจะดีกว่านะ ดีต่อสุขภาพมากกว่า อย่าหากินน้ำปั่นแบบเรา <laughs> นี่แหละ สภาพคนกินน้ำปั่นหน้าหนาวนะคะ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่ ถ้ามีครั้งที่สองนะ ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้ได้
จุดจบ
那蹦不好啊！
ว้าเสร็จแล้ว
蹦蹦蹦！
ว้าปุ้งปุ้งปุ้ง
你要蹦蹦啊！
ไม่อะน้องเริ่มปุ้งปุ้งเลย
A few moments later.
ปุ้งปุ้งปุ้งไม่อะ
蹦蹦蹦蹦蹦蹦！
ไม่อะ
蹦蹦蹦蹦！
两个大部分了，干啥？这里问。
不要啊！
เอา
那你两个大裤困了。
A few moments later.
คืนแรกตื่นแล้วครับ ลงไปเอาควายตีกับแม่ไหมครับ โอเค
6.5 hours later.
ลงไปเอาพัสดุนะจ๊ะ ที่เราอยู่ก็จะเป็นแบบนี้เลยบ้านเมืองเห็นไหมตรงข้างล่างนะคะ ชั้นล่างสุดก็จะมีแบบที่จอดรถสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตเดี๋ยวเขาเก็บแบบชั่วโมง กี่หยวนไม่แน่ใจต้องไปถามสามี ไม่ค่อยมีที่จอดรถสำหรับรถยนต์นะเห็นไหมเขาก็จอดกันแบบนี้เลยตากูกู
大狗狗。
ตากูกูเขาไม่กล้าเดินผ่านกลั
猫咪，
วน้องหมาจะกัดใช่ไหมครับลูก
猫咪，我们没有知道。
อะไรนะ
猫咪，我们没有知道。
What?
อะไรนะครับ ขออีกรอบได้ไหม
猫咪，
แมวเหรอ
我们没有吃的。
อ๋อ มันจะบอกแมวว่าไม่มีอะไรให้กินใช่ไหมลูก 没吃的给他吃，对不对啊？没有吃的，可乐没有吃的。นะรอบๆก็จะเป็นแบบนี้เลย ที่เราอยู่ ที่อยู่ก็จะเป็นแบบตึกสูงๆๆแบบนี้ จะไม่ค่อยมีบ้านเป็นหลัง ในเมืองส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเป็นตึกเป็นตึกแล้วก็เป็นห้องเป็นห้อง ที่เมืองอื่นเราไม่รู้ว่าแบบเป็นแบบที่เราอยู่ไหมนะก็คือเวลาสั่งของหรือว่าพัสดุอะไรเงี้ย ต้องไปรับเอง เขาจะไม่มาส่งให้ที่บ้านนะ จะมีร้านที่แบบฝากรับฝากพัสดุอะไรเงี้ย เฮ้ยมีแมวด้วยเห็นไหม
为什么躲在那边去？
แมวจร เนี่ย ระวังรถนะลูก ฮะ
不能一个在那了。我过去看看。
รีบเดิน
พอมาถึงที่ร้านก็จะมีของกองกองกองแล้วก็เราต้องไปดูเองนะว่า เลขทะเบียนที่เขาส่งมาให้ในโทรศัพท์เราอะ ได้เลขที่เท่าไหร่แล้วก็ไปหาเอาเอง เห็นไหมว่ามันจะมีเลข60ขีดอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปหยิบเอาเองหรือว่าถ้าขี้เกียจก็ให้พนักงานช่วยหาให้ได้บอกเลข4ตัวท้ายโทรศัพท์ของเราให้พนักงานรู้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอามาวางไว้ตรงแท่นนี้เพื่อที่จะแบบสแกนว่ามารับของแล้ว
แต่ของเสร็จก็เดินกลับบ้าน เนี่ย ถือดีๆครับลงตก
这妈妈干什么去那边去？妈咪干什么呀？
猫咪喝水呀。ครับ
妈咪是不到。
2,000 years.
หลังจากวาดรูปเสร็จก็พาไปอาบน้ำกินข้าวนะคะ
2,000 years.
嗯？怎么啦？
我好累啊。
好累啊！不累才怪呢你！干啥呢？呀，睡着了，睡着了呀？啊，睡着了呀？
น่าจะแบตหมดแล้วนะคะ งั้นวันนี้ก็คงจะต้องจบ vlog กันแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย